มาต่อกันที่บ้านปายไม้ค่ะอีกที่หนึ่งที่เราตามชาวเน็ตมา คาเฟ่สไตล์ชาวบ้าน เข้ามาแล้วรู้สึกย้อนยุคไปเมื่อ 30 ปีก่อน บรรยากาศร่มรื่นมากๆ มีของสะสมเก่าๆเยอะเลย แล้วที่นี่ก็ต่อน้ำขึ้นมาจากหาดด้วย ขุดเป็นลำธารเล็กๆ รอบคาเฟ่ทุกส่วนในบ้านหลังนี้ก็จะสร้างด้วยไม้ตามชื่อเลยนะคะ เด็กๆ enjoy กับบ้านหลังนี้มาก เดินเล่นรอบบ้านไม่มีเบื่อเลย ที่นี่ก็ยังมีรถบริการไปเที่ยวริมหาดด้วย เป็นรถเก่าสไตล์วินเทจเปิดประทุนแบบนี้เลยค่ะ เก๋ดีนะ เด็กๆก็เดินสำรวจบ้านปายไม้กันต่อเลย มาที่หลังบ้านก็จะเห็นฝูงเป็ดแล้วก็บ่อน้ำค่ะ เป็ดตัวอ้วนมาก เดินเล่นเสร็จแล้วโกโก้แล้วก็ขนมของเราก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขนมและโกโก้คืออร่อยมาก เข้มข้นมามาให้ผ่านเลยค่ะ กล้าหาญก็ยังบอกว่าอร่อยเลย ใครที่ชอบถ่ายรูปที่นี่มีมุมเยอะมากเลยอ๋อดูสิ มีไดโนเสาร์ปิ้งด้วย เห็นอะไรก็เป็นของกินไปหมดสงสัยแม่จะหิวแล้วค่ะ ไปหาของกินกันต่อดีกว่าเลย